สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่งกระฉูด สอง ปีมากกว่า สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีมากกว่า สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รับตัวเลขประมาณการครั้งสุดท้าย จี ดี พี สหรัฐไตรมาสแรกบวก สองเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นมากจากครั้งก่อนที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แถมยอดขอสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ลดลงแรงสุดตั้งแต่ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ยิ่งลดความเสี่ยง recession และสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไป เทรดเดอร์มั่นใจยิ่งกว่าเดิมว่ากรกฎาคมเฟดจะขึ้น ยี่สิบห้า basis point เกือบแน่นอนแล้วด้วยความน่าจะเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเหลือเวลาอีกตั้ง ยี่สิบหก วันก่อนรู้ผลประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ส่วน พี เอ็ม ไอ จีนมิถุนายนตัวเลขทางการภาคผลิต สี่สิบเก้าจุดศูนย์ เท่าคาดการณ์ขยับขึ้นเล็กน้อยค่ะจาก สี่สิบแปดจุดแปด แต่ยังต่ำกว่า ห้าสิบ บ่งชี้ภาวะหดตัวเทียบกับเดือนก่อน นอกภาคผลิต ห้าสิบสามจุดสอง ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย และเติบโตช้าลงจาก ห้าสิบสี่จุดห้า เมื่อเดือนพฤษภาคม ส่งผลให้ Composite พี เอ็ม ไอ มิถุนายนอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสาม ลดลงจาก ห้าสิบสองจุดเก้า ค่ะ เงินหยวน rebound แข็งค่าเล็กน้อย ดัชนีหุ้นจีนและฮ่องกงขยับขึ้น หลังรับรู้ข้อมูล พี เอ็ม ไอ บนความคาดหวังมาตรการกระตุ้นด้านการคลัง ซึ่งคาดว่าจะมาในไม่ช้า โดยเมื่อวานค่ะ สื่อรัฐบาลเผยครม.จีนนำโดยนายกรัฐมนตรีคุณหลี่เฉียง เตรียมคลอดแพ็กเกจกระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือน และศุกร์ส่งท้ายเดือนมิถุนายนไตรมาสสองและครึ่งปีแรก นักกลยุทธ์ KTAM จะเผยมุมมองขวางโลก ระวังฟองสบู่หุ้น เอ ไอ แตก เปรียบเทียบ เอ ไอ กับไวรัสโอไมครอน ว่ามีความคล้ายกันอย่างไร พร้อมกลยุทธ์ลงทุนเล่นใหญ่ครึ่งปีหลัง รับชมครั้งแรกรอบพรีเมียมพร้อมกันทั่วโลกช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง Trader เค พี มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย rebound ขึ้นมาแรง ก่อนพักตัวลงมาในช่วงบ่าย มีแรงหนุนจากแรงซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานและหุ้นขนาดใหญ่ เริ่มเห็นปรากฏการซื้อหุ้นคืน รวมทั้งมีแรงซื้อเก็งกำไรจากความคืบหน้าการเมืองไทย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเจ็ด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทหกสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ทิศทางของเงินบาทยังคงอ่อนค่าตามสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ โดยหุ้นในกลุ่มส่งออกและหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ได้แรงหนุนจากการที่เงินเยนอ่อนค่าลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนครึ่ง เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ดีค่ะ นิกิปิดบวกเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังดัชนีพุ่งขึ้นแรงเมื่อวันพุธ นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสามพัน สองร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นตัวอย่างอ่อนแรง และจากการที่รัฐบาลจีนยังไม่ได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในขณะนี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดสามแปด จุด ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มธนาคาร หลังจากเฟดระบุว่าธนาคารขนาดใหญ่ของสหรัฐทั้ง ยี่สิบสาม แห่งสามารถผ่านการทดสอบภาวะวิกฤต โดยรายงานดังกล่าวค่ะทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นต่อระบบการเงินของสหรัฐ และช่วยบดบังปัจจัยลบจากความกังวลว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่สอง จุด บวก ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบหกจุดสี่สี่ จุด บวก ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสาม จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการทะยานขึ้นของหุ้น เอช แอนด์ เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกเสื้อผ้าของสวีเดน หลังการเปิดเผยผลกำไรรายไตรมาสที่แข็งแกร่งเกินคาด แต่ตลาดก็ยังคงถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของทั้งสหรัฐและยุโรป และการที่ธนาคารกลางรายใหญ่ส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยสิบสองจุดเจ็ดสาม จุด บวก ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดสอง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาด ซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเก้าดอลลาร์แปดสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดยังคงได้รับแรงหนุนจากสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่การซื้อขายเป็นไปอย่างผันผวน เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าภาวะอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสี่ดอลลาร์สามสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่สามค่ะ เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเป็นปัจจัยกดดันตลาด นอกจากนี้ค่ะ นักลงทุนยังกังวลว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคม ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดดอลลาร์เก้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ